อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่ เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย ขอสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ อัลลอฮฺนั้นได้ ให้ศาสนาอิสลามนั้นเป็นแบบฉบับของเราในการดำเนินชีวิต และต้องอัลฮัมดุลิลละห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ให้คัมภีร์อัลกุรอานนั้นเป็นหลักคำสอน ในการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคน แล้วก็ขอสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์คือผู้ที่ประทาน ทุกสิ่งทุกอย่าง ในการดำเนินชีวิต ครอบครัวของเราทรัพย์สินของเราและสุขภาพของเรา และอัลลอฮ์คือผู้ให้ จากทุกสิ่งที่เราขอ และผู้ ที่ประทาน ปัจจัยยังชีพต่างๆมากมาย ในในหน้าที่ของเรานั้นนะครับ ของคนที่เป็นมุสลิมและมุมินนั้น จะต้องรู้จักที่จะขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก ถึงแม้ว่าสิ่งที่เรา ได้รับหรือบททดสอบที่เกิดขึ้นนั้น จะเป็นสิ่งที่ดี หรือไม่ดีก็ตาม นะครับใน ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมและผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั้นจะต้อง กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ จากสิ่งที่ไม่ดี นะครับจากสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ประสบกับเรา นะครับถ้าหากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราปรารถนาแล้วก็จงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ และถ้าหากว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ เราไม่ชอบหรือสิ่งที่ เราไม่อยากได้แต่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราครอบครัวของเราและ คนรอบข้างของเราเราก็จงอดทนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายใน ค่ำคืนนี้นะครับก็อยากจะนำเสนอกับพี่น้องนะครับ ว่าเรานั้นควรที่จะรู้จักในการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ดำรัสเอาไว้ในอัลกุรอานในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับอายะที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสองบอกว่า ดังนั้นพวกเจ้านะครับจงรำลึกถึงข้าฟัซกุรูนีอัซกุรกุมนะครับและอัลลอฮ์ก็จะจะรำลึกถึงพวกเจ้า วัชกุรูลีวะลาตักฟุรูน นะครับและจงขอบคุณต่ออัลลอฮ์ และอย่าได้เป็นคนที่ปฏิเสธหรือเนรคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ ในอายะอันนี้เนี่ยนะครับเป็นการบ่งชี้ให้เราได้รับทราบว่า เมื่อใดก็ตามที่เรานั้นรำลึกถึงพระองค์ นะครับอัลลอฮ์ก็จะรำลึกถึงเรา และเมื่อใดก็ตามที่เราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว แน่นอนนะครับอัลลอฮ์บอกว่าอย่าได้เป็นคนที่เนรคุณต่ออัลลอฮ์คนที่เนรคุณต่ออัลลอฮ์คือคนที่เขานั้นไม่รู้จักการขอบคุณ ไม่รู้จักการกล่าวชูโกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นนะครับการรำลึกถึงอัลลอฮ์นี่แหละครับถือว่าเป็นการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอินนะฮูกานะอับดันชะกูรอนะครับและแท้จริงแล้วปรากฏว่าเขานั้นคือบ่าว ที่ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคำว่าชุกูรนั้นเป็นหนึ่งในลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะว่า ถ้าเราเอาคำว่าชุกูรนั้นไปใช้กับพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยก็มันจะมีความหมายในเรื่องของว่าอัลลอฮ์นั้น เป็นคนที่จะให้อภัยโทษเป็นคนที่จะ ตอบแทนบุญคุณให้กับบ่าวของพระองค์เมื่อใดก็ตามที่ เราเนี่ยนะครับรู้จักการขอบคุณต่ออัลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ก็จะรู้จักการขอบคุณต่อบ่าวของพระองค์นั่นหมายความว่าอัลลอฮ์จะตอบแทนในสิ่งที่บ่าวปรารถนาหรือไม่ก็อัลลอฮ์จะลบล้างความผิดให้กับบ่าวของพระองค์นี่คือการขอบคุณจากอัลลอฮ์ฉะนั้น เมื่อมนุษย์และบ่าวผู้ศรัทธานั้นรู้จักการขอบคุณจาก จากตัวของเขาที่มีต่ออัลลอฮ์ด้วยการทำอิบาดะห์การกล่าวสรรเสริญและการอดทนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือการ การขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอัลลอฮ์ก็จะรู้จักที่จะมอบสิ่งเหล่านี้ให้กับบ่าวของพระองค์นั่นคือการทดแทนจากสิ่งที่เป็น ความดีนะครับหรือไม่ก็อัลลอฮ์ก็จะลบล้างความผิดให้กับเราพี่น้องครับ ท่านอิหม่ามอิบนุกัยยิมเราะฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่าการชุกูรหมายถึงเมื่อเราได้รับสิ่งที่เป็นความโปรดปรานจากอัลลอฮ์เนี่ย เราก็ควรที่จะรู้จักขอบคุณต่ออัลลอฮ์ด้วยกับลิ้นของเรานะครับในการกล่าวสรรเสริญการรำลึกถึงอัลลอฮ์การกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นี่ก็ถือว่าเป็นการชุกูร นะครับและการยอมรับ ด้วยกับหัวใจของเรานะครับและทุกอวัยวะทุกส่วนของเราเพื่อที่จะปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมนะครับเมื่อสิ่งที่เราได้รับ จากปัจจัยยังชีพต่างๆที่อัลลอฮ์ให้เนี่ยนะครับหลักการของ หลักการของการขอบคุณต่ออัลลอฮ์เนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่สามประการนะครับประการที่หนึ่งก็คือการน้อมรับนะครับยอมรับว่าสิ่งเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ให้มา เพราะไม่ว่าจะเป็นเนียมะห์หรือว่าสิ่งที่เราไม่ประสงค์อะไรก็ตามนะครับที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับเราคือบ่าวคนหนึ่งที่เป็นสื่อ ในการ แสวงหาสิ่งที่เราปรารถนานะครับ เรา ประสบความสำเร็จนะครับทุกทุกสิ่งล้วนแล้วแต่มาด้วยกับอำนาจของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นฉะนั้นวันนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าความสำเร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นไปด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทั้งสิ้นฉะนั้นเราอย่าทะนงตัวเราอย่า คิดว่าตัวเองนั้นมีอำนาจเหนือทุกสิ่งนะครับเราหามาได้ด้วยกับความรู้ของเราด้วยกับกำลังของเรานะครับอันนี้เรามนุษย์เป็นเพียงแค่สื่อหนึ่งเท่านั้นเองแต่ความสำเร็จ และอำนาจทุกสิ่งนั้นนะครับเราต้องยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น เว้นแต่ด้วยกับพลังอำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการต่อมาครับพี่น้อง หลักหลักที่จะทำให้เราได้รับรู้ว่านี่คือการขอบคุณต่ออัลลอฮฺก็คือการการแสดงออกนะครับการแสดงออกด้วยกับการกล่าวซุบฮานัลลอฮฺการกล่าวซิกรุลลอฮฺ อันเนื่องมาจากความโปรดปรานที่อัลลอฮฺให้อัลลอฮฺบอกในซูเราะตุดดุฮาบอกว่า วะอัมมาบินิอ์มะติร็อบบิกะฟะฮัดดิษพี่น้องครับ หมายถึงว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะอัมมาบินิอ์มะติร็อบบิกะฟะฮัดดิษ และเมื่อ สิ่งที่เป็นเนียมะเนี่ยความโปรดปรานเนี่ย ที่มาจาก พระเจ้าเนี่ยนั่นก็คือฟะฮัดดิษจงแสดงออกแสดงออกด้วยกับอะไรครับพี่น้องแสดงออกด้วยกับการ การรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์แสดงออกด้วยกับการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ฉะนั้นพี่น้องครับใครก็ตามนะครับที่เขาไม่ขอบคุณคนเนี่ยไม่ขอบคุณเพื่อนมนุษย์ก็เท่ากับว่าเขานั้นไม่รู้จักที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฉะนั้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็น ท่านนบีที่รู้จักการขอบคุณต่ออัลลอฮ์อย่างมากพี่น้องครับพี่น้องหะดีษบทหนึ่งรายงานจากท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮากล่าวว่า ท่านรอซูลหายไปในค่ำคืนหนึ่งนะครับปรากฏว่านางเนี่ยนะครับก็ไปเจอท่านรอซูลุลลอฮ์ในสภาพที่นะครับนางเนี่ยมือเนี่ยไปแตะตรงเท้าของท่านรอซูลุลลอฮ์ในขณะที่เท้าของท่านรอซูลุลลอฮ์นั้น อยู่ในสภาพที่ยันพื้นเอาไว้ก็คือ อยู่ในท่าของการสุญูดนะครับอยู่ในท่าของการสุญูดแล้วก็ท่านหญิงไอชะห์ก็บอกว่าในขณะที่ท่านรอซูลุลลอฮ์สุญูดนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ก็อ่านว่าอะอูซุบิริฎอกะมินซะคอติกวะอะอูซุบิมุอาฟาติกะมินอุกูบะติก นะครับท่านนบีบอกว่าท่านนบีอ่านดุอาบทนี้ ในขณะที่ท่านนั้นสุญูดบอกว่าโอ้พระผู้อภิบาลของข้า แท้จริงข้าพระองค์ขอความคุ้มครองด้วยกับความโปรดปรานของพระองค์จากความกลิ้วโกรธของพระองค์ และขอความคุ้มครองนะครับด้วยการให้ความปลอดภัยจากพระองค์และก็เพื่อที่จะให้รอดพ้น นะครับจาก การลงโทษของพระองค์นะครับนี่เป็นดุอา ส่วนหนึ่งนะครับที่จะให้พี่น้องได้รับทราบว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานั้นเป็นคนที่มากในการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคนที่รู้จักที่จะ